ค่ะวันนี้บ้านสวนก็พาน้องมาเก็บผักด้วยนะคะ วันนี้เรามาเก็บมะเขือกันค่ะ ไปเก็บกันลูก วันนี้มีมะเขือเปราะนะคะ หลายลูกเลยเนาะ เข้าไปเลยลูก เข้าไปข้างในเลยก็ได้ครับ ไหนให้แม่ดูด้วยสิ นี่ให้ผู้ชมดูด้วยครับ
แม่อันนี้
เก็บเลยครับลูก เก็บให้หมดเลย โอเค
เราไปดูกันนะคะ
ก็จะมีมะเขือนะคะ มีมะเขือเปราะเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ มีมะระขี้นกด้วย เราไปเก็บมาเมื่อกี้นี่เองค่ะ
มาละพี่นก
นี่ไงลูกนี่ไงครับ นี่ไงลูกหนึ่ง
ตัวเมีย แม่ครับ
อ่ะมีตรงไหนอีก ไปมีตรงไหนอีกแล้ว
หาก้อน
นี่ไง ตั้งหลายลูก นั่นไงลูกหนึ่งตรงเนี้ย เนี่ย เห็นไหมนี่ สองลูกเลย เห็นไหมนั่นแหละลูกหนึ่ง แล้วก็ตรงนั้นอีกลูกหนึ่ง เดินเข้ามาใกล้ๆครับ นี่ค่ะ อึ๊บ อ่า เนี่ยค่ะ อ่า มาดู ตรงไหนมีอีก อ่า มาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตรงไหนมีอีก ลูกเล็กลูกไม่เอาครับ อันนั้นเป็นดอกมันลูก
มันยังไม่เกิดใช่ไหม
ใช่แล้ว ก็
ไปเดินไป มาแล้ว มาไหน มาละเอ้ยโอ้ไม่
อืม ดูมะระก่อนแล้ว
ฮะ
อืม อืม นี่ต้นมะระของเรานะคะ
แม่อย่าเหยียบเด้อ อืม อืม จะรอยาให้
นี่แล้วก็ต้นมะเขือเราเมื่อกี้นะ เราเก็บมะเขือไปนะคะ
จะรอยาให้ดิ
พามาอัปเดตมะละกอของบ้านสวน นี่ ติดลูกติดผลแล้วค่ะ
อันนี้ขึ้นแล้วเหรอสอบหนึ่ง อีกสองดอกก็จะขึ้นแล้ว
ส่วนต้นนี้เนาะที่เราบอกว่าเขาเป็นโรคนะคะ นี่เราตัดออกไปแล้วนะคะ ตัดออกไปแล้ว
ก็ว่าทำไมมันมีสองอัน
อือฮึ
หนูมองจากข้างล่างไม่มองจากข้างบน
ค่ะวันนี้ก็พามาเก็บมะเขือแล้วก็มาดูต้นมะละกอด้วยนะคะ
ระวังจะล้มนะ
ส่วนอันนี้เนาะเป็น เป็นอะไรอะสับปะรดที่เราใช้หัวปักลงไปนะคะ นี่ ก็เป็นปีแล้วเนาะ ก็คงอีกอีกสักระยะหนึ่งนะคะ ถึงจะได้กินหัวนะคะ กระถิน ยอดงามๆเลยค่ะ ไปครับลูก บ๊ายบายท่านผู้ชมเลยครับ
บ๊ายบาย